เอาครึ่งคนเข้าไปดูคอมเมนต์มา
ไม่ต้องไม่ต้องมันเห็นรอ
ว้า
สวัสดีครับสวัสดีโอ้ยพี่มิวมาสวัสดีครับ
ว โอ้
สวัสดีครับพี่มิว
สวัสดีครับ
หรือว่าจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าอย่างนี้ปะ
ที่ 26 ต้องอย่างนี้แหละ
ตั้งน่าจะดีกว่าไหมพี่แต่โอ้โอ้
แป๊บนึงนะ
โอ
สวัสดีค้รับ
ดีเข้ามา
เข้ามาเข้ามา
เดี๋ยว
ต้องมานอนตรงนี้
เออรู้สึกต้องยกไป
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำอะไรนะเราใส่เสื้อ Our Days รักได้ไหมนายไม่ยิ้มมา
นั่นสิครับ
ทำอะไรนะ
ทุกคนก็ได้เห็นแล้วเนาะในแบบ story ของพวกเรา
ใช่แล้วมาโปรโมทซีรีส์นั่นเอง
ใช่ เฮ้ยสวัสดีครับแอดมินเอทาม26 Official ครับ
โอ้
อุ้ยอยาก
เวฟไหนเวฟไปเวฟแบบเวฟ
ใคร รอเลยรอเลย
เว็บแบบบลูทูธได้ไหม
อันยองครับอันยองครับวันนี้นะครับเรามาทำอะไรครับ โปรโมทซีรีส์
ใช่โปรโมทซีรีส์ครับผม
ใช่ผม
ใช่เพราะว่าซึ่งกำลังจะ on ในวันพรุ่งนี้ใช่เวลา
พรุ่งนี้
5 ทุ่มทางช่องวัน 31 นะครับ
11 ครับผม
ครับ
จริงๆเรายังเหลืออีกรายการหนึ่งที่ทุกคนต้องรอดูวันนี้นะก็คือ
ใช่ครับ
รายการแฉนั่นเอง
ครับ
วันนี้เวลากี่โมงครับ
3 ทุ่มครับ
ครับ
ประมาณ3 ทุ่ม
ครับแล้วก็อย่าลืมมาปั่นแฮชแท็ก Twitter ด้วยนะครับแฉ
ใช่ครับผม
X Our Days ครับผม
ครับผมเอาไว้เดมีเอสด้วยนะครับ
Nice.
มาดูกันว่า
ผม
พี่มดดำนะครับจะมาถามอะไรพวกเราบ้างนะครับ
จะมาแชร์อะไรพวกเรา
จะมาแชร์อะไรพวกเราบ้าง
เฮ้ยไม่มีอะไรให้แฉ
พี่มิกสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน พรุ่งนี้ออนสอง อ๋อพรุ่งนี้ออน 2 ทุ่มเอ้ย 4 ทุ่ม 45
สี่ทุ่ม 45
แอดมินแก้แล้วแอดมินแก้แล้ว
และพรุ่งนี้ก็มีไลฟ์ของพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ครับ
นั่งชิดกันระวังแฟนหึงนะเอ้ย
เอ
เฮ้
ย
ย
อะไรนะครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย ครับทุกคนทานข้าวหรือยังครับ เอาทุกคนนั่งนั่ง
มีเสื้อขาย
มีคนถามว่ามีเสื้อขาย
นั่งนั่ง
ขายไหมมีเสื้อขาย
ไหม
มีเสื้อขายไหมครับเร็วๆนี้ครับจริงๆต้องรอแอดมินผมว่าน่าจะมีเปิดตัวขายอยู่แล้วครับเพราะว่าเสื้อ
ไหม ทุกคนอยากได้ต้อง request เนาะ request กันมาเยอะ
ต้อง request มาซื้อเสื้อสวยมากครับทุกคนจริง
ใช่ใช่ใช่
ผ้านิ่มด้วยผ้านิ่มด้วยสบาย
งานขายแล้วหนึ่งไทย
งานขายของจริงครับ
อันนี้มานี่
ครับผมก็อย่าลืมนะครับดู อะไรนะรายการแฉคืนนี้ด้วยนะครับทุกคน
ครับผมครับฝากด้วยนะครับผม
ครับ
แต่เสื้อนี่นิ่มจริงนะนอนใส่นอนสบาย
นี่ใส่นอนด้วยเหรอครับ
ใส่นอน
นอนมาแล้วใช่ไหม
ใส่นอนก็ใส่ได้ใส่ไปเที่ยวก็ใส่ได้ครับผม
อ่า อ่า
อ่า
ต้องรอติดตามครับว่าจะทางเพจจะขายเมื่อไหร่นะครับผม
ครับ
มีคน CF แล้วทำอะไรอยู่ครับตอนนี้พวกเรากำลังรอทานข้าวนะครับผม
ใช่ครับผม
แล้วจะรอถ่ายรายการครับผม อันยองครับทุกคนอันยองทานข้าวกันหรือยังครับ โอเคทุกคนนั่งเงียบกันหมดเลย
ไม่มีใครตอบเลยไม่มีใครตอบว่าทานข้าวหรือยัง
เขาบอกว่าเสื้อสวย
แต่ก็แบบอย่าลืมทานข้าวด้วยนะครับแบบเย็นแล้ว
เก็บตังรอครับผม
เย้
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม
เดี๋ยวน้องขายเก่งอยู่นะ วันนี้เหนื่อยไหมทุกคน ไม่เหนื่อยเนาะ
ไม่เหนื่อ
เออไม่เหนื่อย
ชิวๆใช่ไหมครับ
ไม่เหนื่อย
ย
จริงๆก็ชิลชิลครับ
ชิวเลยเฮ้ยพี่อู
พี่ว้าว
เอาอยู่อ่ะ
ต้าอูครับต้าอู
เอาพี่เจ้าอู
เอาพี่โอ
โอ้โหเห็นเร็วมากเลย
พี่เจ้าอูสวัสดีครับ
เห็นเร็วมากจริงพี่โอสวัสดีครับ
จ้าอู
ครับก็จริงๆเราก็มาโปรโมทแหละเรามาโปรโมทในนี้ด้วยอีกช่องทางดีกว่าใครรับบทเป็นอะไรกันบ้างครับในเรื่องเริ่มจากคนนี้ก่อน
ครับผม
ครับคอปเปอร์ครับรับบทเป็นมิกกี้แหละ คอปเปอร์ครับรับบทเป็นมิกกี้ครับผม
มิกกี้เป็นคนยังไงเอ่ยในเรื่อง
มิกกี้ก็คือตัวผมเลยครับผมคือแบบ copy paste เลยนิสัยของผมเป๊ะเลยครับผม
อ่า
สนุกสนานเฮฮาเนาะ
สนุกสนานเฮฮา
สนุกสนานเฮฮา
ใช่ครับผมน่ารักน่ารัก
ต่อไป
ต่อไปคุณปูนดีกว่าคุณ
พี่รถ
ได้
อ้าว
ปูนก่อน
ครับผมปูนรับบทเป็นปอนครับผมปอนก็จะมีความแบบว่าเป็นเพื่อนสนิทม่อนเป็นเพื่อนม่อนตอนมัธยมนะครับแล้วก็มีความแบบว่าเป็นคนเชื่อมความสัมพันธ์เพื่อนๆนั่นเองครับผม
พูดเลยเหรอได้
อืมใช่ครับแล้วก็ต่อไปเป็นแก๊ปดีกว่า
ครับผมเป็นม่อนครับเก็บระบบเป็นม่อนนะครับก็ม่อนจะมีบุคลิกที่นิ่งๆครับมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจแล้วก็ถ้าใครได้ดูซีรีส์เนี่ยทุกคนจะอิจฉาแล้วก็หมั่นไส้ม่อนแน่นอนครับ
แล้วสำหรับคุณล่ะครับ
ครับรับบทเป็นโซ่นะครับ ก็เป็นคนชิวๆสบายๆครับ แต่ชีวิตไม่เรียบง่ายเพราะคนคนหนึ่งครับ
เฮ้ย
อย่าลืมฝากติดตามนะฮะ
เฮ้ยคุณขายอะไรเนี่ยคุณขายอะไรหรือเปล่า
ผมแล้วคนกลางครับ
ครับ สำหรับผมเองนะครับรับผลเป็น
รับบท
บทเป็น จินตนาการแล้ว
รับบทเป็นคนคุมลิขิตชะตาทุกๆคนในเรื่องครับ
อ่า
ครับจริงๆแล้วรับบทเป็นเซนครับผมเซนในเรื่องก็จะเป็นคนที่เท่ๆคูลๆแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าหล่อมากกราวใจเราเล่น เป็นคนที่ดูน่าหมั่นไส้ครับเพราะว่าดูเก่งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
รอเชียร์ม่อนขอบคุณครับพี่โอ
จริงๆก็เป็นคนที่ใส่ใจคนรอบข้างด้วยแล้ว อะไร
ไม่ว่าหนาปูนเมื่อยไหมลูกไม่
ปูน
ไม่เมื่อยครับพี่
จริง
ไม่เมื่อย
ปูนอนนอน
ๆอ่ะปูนขอดูท่าหน่อยตอนนี้ท่าคุณ
จริงๆครับผมก็ไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่นะครับสบายดี
ดูท่ายืนอยู่นะครับ
สบายก็อุ่นดีครับผม
อบอุ่นเอาจริงๆถ้าดูแนวนี้จะได้ไหมอ่ะ
เอ้ยได้
ทุกคนอยากดูแนวนอนไหมครับ
แนวนอนได้ไหมอ่ะ
ได้อยู่นะ
เอาเอ้ยขอเซนต่อนะคุณยังพูดเซนไม่จบเลยเมื่อกี้
คุณเซนนะ
ครับแล้วก็เป็นคนที่มี objective ครับผมคือตั้งเป้าหมายไว้แล้วก็ต้องทำให้ได้ครับแล้วก็นั่นแหละมาดูว่าเป้าหมายในเรื่องเนี้ยจะทำให้มันไปขัดอะไรบางคนหรือเปล่า
เฮ้ยมองมาทางนี้ซะด้วย
ต้องรอดูครับผม
อย่าต่อยกันนะ
อย่าต่อยกันนะ ครับก็ติดตามพวกเรากันได้นะครับฝากช่องทางการติดตามก่อน
โอ้ได้เลยครับผมก็ติดตามพวกเรา A Time 26 นะครับได้ใน A Time 26 Official
ครับผม
มีทุกช่องทางครับผม
ครับ
ครับ
มี Twitter IG TikTok Facebook มี
ผม
YouTube
YouTube ด้วย
YouTube ชื่อเดียวกันหมดเลยครับ
ใช่ครับ
ชื่อเดียวกันหมดเลยครับ
เรียกว่าจำง่ายมากแล้วก็ช่องทางการติดต่อฝาก IG ของ Copper หน่อย
โอ้ IG ผมแล้วครับได้เลยครับ copper_phrt16 ครับผม
ครับสำหรับ IG เอาแล้วก็ IG นี้เลยครับ
ไม่ต้องฝาก
ฝากเลยครับสำหรับแก๊ปของแก๊ป
ต่อครับต่อครับ
สำหรับแก๊ปก็ IG ก็แก๊ปเลยครับลอง search ดูนะครับ
แก๊ป JP แก๊ปแก๊ป
แก๊บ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 
ครับ
ของคุณปูน
ของปูนก็เป็น COON_MIT12 ครับผม
ครับ
12
โอเคอ่ะพี่หมิง
ครับเป็น MHING ครับ .tsp ครับ
ครับก็ฝากพวกเราไว้เป็นอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับ ตอนแรกนะครับ อย่าลืมเกาะขอบจอรอดูนะครับพรุ่งนี้ 4 ทุ่ม 45นะครับ ทางช่องวัน 31 นะครับ แล้วมาเริ่มยิ้มไปกับพร้อมกับพวกเรานะครับ ในซีรีส์ที่มีชื่อว่า Our Days รักได้ไหมนายไม่ยิ้มนะครับ ก็ตอนแรกนะครับ เราไปยิ้มไปพร้อมกันนะครับ บ๊ายบายขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ
อย่าลืมดูรายการแฉนะครับ
ครับดูรายการแฉด้วยนะแฮชแท็กด้วยนะแฉ X Our Days ครับผมมี S นะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย